YuenDeaw standupcomedy
ตอนนี้ก็อยู่ที่ G Village แล้วนะครับ ที่ Lighthouse Studio ฮะ เล่นคนเดี่ยวครั้งที่ 2กำลังจะเริ่มต้นแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มเล่นเนี่ย ไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันอยู่
คือคนเริ่มมาแล้วใช่ไหมพี่
เป็นนักแสดงเริ่มมา comedian เริ่มมากันแล้วครับ
รองเท้าเต็ม
ใช่ สังเกตดูหลาย ๆ คนก็น่าจะตีนเหม็นอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรโหด้านในคึกคักเลย
ครับ
นี่เลย มาเจอคนนี้ก่อนเลยฮะ สวัสดีครับคุณเบล
กราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณเบล
เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
นี่คือบุหรี่ไฟฟ้ามั้ง
ไม่
ไมโครโฟน นี่อ่ะ มีคนละอันถือเอาไว้
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ที่เป็นแบบบลูทูธเอา
มึงจะสงสัยทำไมนักหนา
เป็น production เหมือนกันไง
โอชั่นอ๋อ
ปกติก็ต้องมีปัญหาต้องคัดภาพก่อนนะครับต้องล้วง
เข้าไป
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมสงสัยจังั
อ นนี้หนีบเลยหนีบเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้หนีบเลยโอ้โหง่ายมาก
ช่วงโควิดเป็นไงบ้างชีวิตคุณเบล
ก็ อยู่บ้านเยอะมากครับผมแล้วค้นพบตัวเอง
ดูดยาอยู่
ไม่ใช่ มาจาก
ค้นพบอะไรคุณค้นพบอะไรในตัวเอง
คนพบว่าว่ะหลังจากทำงานมา5 ปี
สิ่งนั้นคือ
สิ่งนั้นคือการ เล่นเกมอยู่บ้านเลยไม่ต้องไปไหนแม่งมีความสุขซึ่งก่อนหน้านี้20 ปีไม่เคยเล่นไม่เคยไปติดนานเข้านานเข้าจนแบบว่ะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากแต่ไม่ได้แบบสตรีมเมอร์นะไม่ได้เล่นแบบว่าต้องไปโชว์ใครอ่ะ
ก็คือเล่นอยู่บ้านนะ
เล่นอยู่บ้านไม่ต้องมีใครมามองกูไม่ต้องพูดอะไรสักคำไม่ต้อง entertain อะไรเลยนั่นน่ะเป็นความสุขขั้นสุด
คนอื่นเขาปรับตัวทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ของคุณอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เล่นเกม
เล่นเกมเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆวันน่ะมันคือทำงานอยู่แล้ว
โอ้โหโคตรเท่เลยทุกวันของเบลคือวันทำงานครับ
คือ ก็มาทำงานอยู่แล้วจริงๆ5 ปี
สุดยอด
7 วันตื่นมาพากแม่งเป็นเรื่องเป็นคือมันเป็นนาฬิกาชีวิตที่แบบวันไหนไม่ได้ทำร่างกายมันก็คงจะตกใจนะทีชคนก็เป็นสิ่งใหม่ที่เรารู้สึก
ไปสอนคนด้วยสอนคนให้ไง
นี่จะทำคอร์สตามผู้กองเบนซ์แล้วเนี่ย
จริงไหมเนี่ย <laughs> ไหนลองสักหน่อยดิ
จิตของเรามีหลายระดับ ก่อนที่คุณออกจากบ้านจิตของคนอยู่ในระดับไหน ที่มันจะ
ถ้าเราสอนคนคนนี้ให้เขาดีขึ้นได้ไหม
อันนี้ยากบอกเลย
คนนี้เขาสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ไหม
สำหรับผมนี่คือเลเวลที่สูงไปกว่าเกินจะสอน
Topic นี่อะไร
เฮ้ยโอ้คนนี้แย่งซีน
ผมบอกเลยว่าเราเอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวโคตรขโมยนั่นเดียว
นี่
ไอ้ขโมยซีนไม่ว่านะมีวางคนดักและ tie-in
เฮ้ยคนกินเป็นยังไงนะ
อะไรคือไหมแม่
คนกินตาย
เฮ้ย
แล้วคนขาย
ติดคุก
เฮ้ยนั่นมันยาบ้า
นี่มาคุยต่อเลยเหรอพี่เบียร์ นี่ครับบอกเลยว่าโด่งดัง
มันขายดีเดี๋ยวมันขายดี
มันขายดี โด่งดังลั่นโซเชียลเลยกับมุก ทดสอบความกรอบเหรออันนี้มันแบบว่า test
ประเด็น
drop test
และถุงแตกด้วยนะ
อะไรนะทำไมรอบนี้ยังมาอีก
ไม่ใช่
ถามว่า
ต้องเรียบเรียง
อ๋อต้องเรียบเรียงรอบนี้เป็นไงกลับมาพร้อมความมั่นใจ
คำถามใหม่ พร้อมเรื่องราวใหม่ๆเขาเล่าให้ฟังในรถแล้ว
เฮ้ยฮาเลยนะ แล้วโอ้โห
กันแล้วแบบกำลังขับรถอยู่
กำลังขับรถอยู่ต้องจอดอ่ะ
อ๋อจอดมาขำ
จอดไล่มึงลงอ่ะ
ไม่กูไม่ทันเลย ชีวิตช่วงโควิดเป็นไงบ้างเอาช่วงโควิดเนี่ย
อ๋อก็ถือว่าดีเพราะว่าเรามีเนี่ยครับน้ำพริกแคบหมูยายน้อย
เดี๋ยว drop test drop test
เอาก็
ก็ดีขายน้ำพริก
ดีดีครับยอดขายเฉพาะเดือนที่แล้วนะ1 ถุง
เฮ้ย อร่อยปะถามจริงอร่อยปะผมเห็นในเพจเขาบอกอยู่ว่าไม่อร่อย
อ่ะไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ในเพจบอกอยู่
ถ้ามีคนรีวิวบอกว่าอร่อยเนี่ยของปลอม
ของปลอมเพราะของแท้ต้องไม่อร่อย
ใช่ ไม่อร่อย
เฮ้ยมีอย.ไหมมีอย.ไหม
มี
มีอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มีอยู่ในอย.นี่ตรงคำว่าน้อย
ไปแล้วไปแล้วหนีจากที่นี้ดีกว่าไปแล้วขอบคุณมากครับพี่ต้องพี่เบียร์ นี่โหมาเจอนักแสดงหนุ่มครับคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าคิวชุกที่สุดในช่วงโควิด ไม่มี <laughs> พังโป้ยวันนี้เรามาเล่นคนเดียวอีกรอบหนึ่งเตรียมเรื่องมามั่นใจ 100%
มั่นใจ
มั่นใจว่า
ติดคุกแน่นอน
<laughs> ช่วงโควิดชีวิตเป็นไงบ้าง
ว่างครับ
ว่างเนาะ
ว่างงาน ก็เลยมีเวลาคิดบทเยอะล้อเล่นไม่มีหรอก
คนนี้มาแล้วคนนี้มาแล้ว อะไรล่ะ
ครับ
เชื่อพี่ มึงทำทำไม
ไม่มีอะไรเลย
ช่วงโควิดเป็นไงบ้างชีวิต
ฮะติดเนี่ย
ติดอะไรอ่ะ
ก็ติดโควิดไง เขาฮิตกันเนี่ยก็ฮิตเนี่ยใช่เฮ้ยอย่ากดดันอย่ากดดัน
ส่งไอ้โนะวันนี้มันแปลกๆนะ
เงียบ
วันนี้เงียบเหนื่อย
นอนน้อยนอนน้อย
ผมพามาเจอคนนี้ดีกว่า
ไป
คนนี้เป็นคนสำคัญของเราขอเสียงปรบมือในซาวไปเลยปั๊บให้ คุณโบนัส คือคนที่สมัครเอากลับบ้านได้
เอากลับบ้านได้ไหม
1,500 ไม่ได้คุณโบนัสสมัคร 1,500 ตอนนั้นเราคิดอะไร
ใช่ อู้วามครับ
วู่วามความรู้สึกก็คืออยากสนับสนุนพวกเรา
ใช่ใช่ใช่ก็ได้
โบนัสมึงไหวปะเนี่ย คุณดู YuenDeaw มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ดูทุกครั้งครับตั้งแต่ครั้งแรกเลย
มีคนไหนที่เราดูมาแล้วเราเลิกชอบไปแล้วบ้างไหมคน
เลิกชอบแล้วคนที่ชอบดิพี่ เลิกชอบคิดไม่ยากพี่
กูเลย ไปดีกว่า เฮ้ยมาตามมาในห้องนี้ในห้องนี้มีชาว comedy นั่งรออยู่อีกหลายคนสวัสดีครับ โอ้โหนี่อยู่กันเพียบเลย
ครับสวัสดีครับ
หายพี่หลอกหายพี่หลอกครับให้ผมมาชวนคุยว่าช่วงโควิดชีวิตเป็นไงบ้างแต่ละคน
ก็ติดเลยฮะ
ติดดี <laughs> ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
ก็ติดอยู่ที่บ้านครับไปไหนไม่ได้ ไม่ได้ติดเชื้อไม่ติดเชื้อฮะโอ้มาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวไม่มีมุกอะไรรออยู่เลยนะฮะ
ไม่มี
มีฝากไว้อย่างหนึ่งแล้วกันมาเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา
ทำไมอ่ะ
เอา
ลาไปก่อน
ปูให้ ปูให้เอาไป
เพราะอะไรนะเพราะอะไรนะ
เพราะลาไปก่อนครับ
โอเคไปก่อนครับ นี่มีคำถามมาถามว่าช่วงโควิดชีวิตเป็นยังไงบ้างพี่โจ๊ก
อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับแดกแล้วนอนครับผมพอมีโควิดผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจเยอะมากขึ้นคือจานแม่งแบบ3 วันล้างอ่ะตอนนี้คืออ้างตกลงต้องอ้างโควิดหรืออ้าง
เห็นขับเว็บปงเว็บป้าออกไป
ขี่เว็บป้า
ขับไปไหมว่างเหรอ
ว่าง ขี่เว็บป้า
ซึ่งเราก็ไปแบบ social distancing
ใช่เพราะว่ามันชิดกันไม่ได้ถ้าชิดปุ๊บแม่งเกี่ยวล้มแน่นอน
พี่โจ๊กเป็นไงบ้างพี่โจ๊กช่วงโควิด
เป็นทั้งพ่อครัวเป็นทั้งเกษตรกรเป็นทั้ง
เกษตรกรคือทำคุณทำอะไร
ปลูกต้นไม้กูซื้อต้นไม้มา
และต้นกัญชาที่ปลูกไว้นี่โตไหมตอนนี้
อ๋อเด็ดดูดหมดแล้วไอ้
ด้านนอกยังมีอีกบางคนที่เมื่อกี้ตกหล่นไม่ได้พูดคุยครับเดี๋ยวเอาไปคุยกันสวัสดีครับคุณเฟมี่ต้องบอกก่อนว่าเฟมี่นี่น่าจะเป็นคนที่มีคอมเมนต์พูดถึงอยู่ในYuenDeawเยอะมากเรารู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกน่าสนใจดีนะคะเพราะว่าไม่เคยได้แบบว่าคอมเมนต์อะไรแบบนี้มาก่อนมันทำให้เราแบบได้ improve ตัวเองมากขึ้นadjust ว่าคนชอบอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยเรียนรู้ไป
โอ้ก็ถือว่าเป็นโชว์แหละเนาะเราก็ตั้งใจที่จะให้สนุกสนานเนาะบางทีความคิดที่อยู่บนเวทีกับความคิดของเรามันคนละเรื่องกันนะ
ก็คิดอย่างนั้นละ
ไม่รู้ผม ช่วงโควิดเป็นไงบ้างครับ
เกือบบ้าอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เจอใครเลยไม่ได้เจอฝรั่ง
ไม่ได้เจอผู้ชายแหละ
ไม่ได้เจอผู้ชายเลยนะ
เราอยู่แต่บ้านอย่างเดียวเหรอ
ก็จะอยู่แต่บ้านอย่างเดียวแล้วก็ entertain ตัวเองไปนะคะ
entertain ด้วยวิธีไหน
หลายวิธีเหมือนกันนะคะก็ใช้เครื่องมือบ้างไม่ใช้เครื่องมือบ้าง
เฟมมี่น้องนี้เป็นยังไงบ้าง feedback ดีไหม
โอ้เต็มเลยพี่
พูดถึงเรื่องในแง่ดีทั้งนั้นเลย
unfriend ก็ครบคราวที่แล้วแบบตื่นเต้นไปหน่อยผู้ชายเยอะ ตอนนั้นน้ำเดิน
มีคนหนึ่งครับนั่งหลับอยู่ตรงนู้น ซันนี่ครับ ฝันว่าอะไรอยู่
ว่าไงครับ
วันนี้เตรียมเรื่องอะไรมาเล่า
ไม่บอกรอฟังเองแล้วกัน
ช่วงโควิดซันนี่เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่
หลับสบายครับนอน
หลับสบาย
ไม่มีงานไม่มีอะไรทำ ร้องไห้การโดนเชิญมาที่นี่เหมือนแบบเป็นฝันเสร็จนี่แต่พ่อแม่มารับแล้ว
กลับมาจีนเลย
ไปเที่ยวก่อนที่
เที่ยวไหนเนี่ย
พวกวงเวียน21บ้าง
สุดยอด
ปกติพี่เที่ยวไหนครับ
วงเวียน21ประมาณนี้ฮะน่าจะอุ้ยมีคนใหม่มาอีกคนนึง นี่สวัสดีครับพี่ส้วมครับสวัสดีครับอยู่ดีๆก็มาเล่นคนเดียวเลย
ครับก็ครั้งแรกครับเปิดซิงเลยครับ
ช่วงโควิดชีวิตเป็นไงบ้าง
ฟุ้งซ่านเยอะมากเลยครับ
ทำไม
ก็มันว่างไงครับ ผมก็เลยมีเวลาฟุ้งซ่านเยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีเรื่องมาเล่าหน่อยก็เลยมาหน่อยแล้วกันครับ
ได้ผมดูหนังพี่
อ๋อ
ที่พี่อยู่ในงานแต่งงานผมลืมชื่อเรื่องอ่ะ
Friend Zone
Friend Zone ชอบมากยืนคุยกับพระเอกอยู่
กูมาดูแค่ teaser
เอาหน่ะเสแสร้งใส่เสแสร้งนิดนึงขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันข้างในครับพี่ส้มครับ นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศของที่ Live House Studio เนี่ยจะมีการแปะโปสเตอร์เนาะตั้งแต่อันนี้คือครั้งแรกเลย นะแล้วก็ครั้งต่อๆมาโปสเตอร์เหล่านี้นะฮะคนที่สมัคร Membership ของเรามาเนี่ยเดี๋ยวจะให้เขามาเซ็นคุณโบนัสเมื่อกี้นะครับแล้วก็สำหรับช่วงโควิดเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายแล้วก็มี New Normal ของใครหลายๆคนครับYuenDeawของเราก็เช่นกันฮะเดี๋ยวจะเกิด New Normal เร็วๆนี้ก็ฝากรอติดตามกันก็แล้วกันนะครับ
YuenDeaw standupcomedy
อ๋อนี่ทุกคนกดดันมากเลยกดดันเลยพี่ที่นี่แม่งลำบากผมบอกเลยพี่
การตลาดแบบใหม่ นี้จะเรียกว่า bully marketing คืออะไรไง นี่
ดูจบกันแล้ว ฝากกด Subscribe ช่องตรงนี้นะคะ ยอด Subscribe ของพี่ๆ จะช่วยให้สปอนเซอร์มองเห็นเรา และอยากสนับสนุนเรามากขึ้นค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เด็ดๆ มุกตลกยกตับ และฮากรามค้างกันทุกอาทิตย์ และฝากแชร์เพื่อช่วยให้ Stand Up Comedian ของเรา มีกำลังใจในการผลิตชิ้นงานดีๆ ต่อไป ฝากด้วยนะคะ